สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคาบเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำที่ใช้กับพระภิกษุสามเณรค่ะ หรือเรียกสั้นๆก็คือคำที่ใช้กับพระสงฆ์นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะมีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อการนำไปใช้มากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยมักจะมีคำนะคะเหล่านี้นะคะมาให้เราได้ยินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการที่นักเรียนทราบคำเหล่านี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลยในการสื่อสารหรือว่าในการนำไปใช้ได้ถูกต้องและก็เข้าใจความหมายได้ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มไปเรียนกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นคำว่าจำวัด คำว่าทำวัดนะคะ สองคำนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ แต่แตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่คำว่าวัดถูกต้องไหมคะ ถ้าจำวัดเนี่ยก็จะเป็นวอแหวนไม้หันอากาศดอเด็กนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือแปลว่านอนนะคะ แต่ว่าถ้าทำวัดนะคะทำวัดที่เป็นวอแหวนไม้หันอากาศต่อเต่ารอเรือนะคะ ก็คือแปลว่าสวดมนต์นั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนก็จะต้องต้องแยกนะคะว่าอะไรนะคะคำไหนวัดไหนนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำที่จะพบเจอบ่อยๆหน่อยก็เช่นคำว่าฉันนะคะ ถูกต้องไหมคะ ฉันก็คือแปลว่ารับประทานกินหรือว่าดื่มนั่นเองนะคะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับพระสงฆ์นะคะ ที่อาจจะได้พบบ่อยหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ ก็มีบ้างนะคะฐานนะคะ แปลว่าส้วมใช่ไหมคะจังหัน จังหันแปลว่าอะไรคะ จังหันแปลว่าอาหารเช้า ถูกต้องไหมคะอ่าแล้วก็อาสนะ อาสนะอันนี้นักเรียนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยอยู่แล้วนะคะ ก็คืออะไรคะ เป็นที่นั่งของพระสงฆ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งคำที่จะคุ้นเคยหน่อยนะคะ ก็คือคำว่าสงฆ์นะคะ หรือว่าพูดเต็มๆก็คือคำว่าสรงน้ำนั่นเองนะคะ ก็คือแปลว่าอาบน้ำค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายของหน้านี้ก็คือคำว่าปลงผมถูกต้องไหมคะอ่าปลงผมก็คือใช้กับการโกนผมนั่นเองนะคะอ่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะอ่านักเรียนก็น่าจะพอได้กันบ้างแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูขอนะคะ ขอไปที่คำศัพท์ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่าบรรพชากับอุปสมบทนะคะสองคำนี้นะคะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาทั้งสองคำแต่ลักษณะการใช้แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะตรงที่บรรพชานะคะใช้กับการบวชที่เป็นบวชสามเณรนะคะแต่ว่าคำว่าอุปสมบทนะคะใช้กับการบวชที่เป็นพระนั่นเองนะคะภัตตาหารนะคะภัตตาหารก็คือแปลว่าอาหารนะคะถ้าพูดว่าภัตตาหารเช้านะคะภัตตาหารเช้าก็คืออาหารเช้านั่นเองนะคะเช่นพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเช้าก็คือกินอาหารเช้านะคะหรือว่าถ้าพูดว่าพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลนะคะก็คือพระสงฆ์ฉันก็ก็คือกินถูกต้องไหมคะดังนั้นก็แปลได้ว่าพระสงฆ์กินภัตตาหารเพลก็คืออาหารกลางวันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะจำวัดจำจำวัดก็คือแปลว่านอนนะคะคำศัพท์ถัดไปค่ะคือคำว่ามรณภาพนะคะพระสงฆ์รูปนี้มรณภาพนะคะพระสงฆ์เรียกเป็นรูปพระพุทธรูปเรียกเป็นองค์นะคะถ้าเกิดแม่ชีนักเรียนทราบไหมคะแม่ชีลักษณะนะคะคำลักษณะนามของแม่ชีเรียกเป็นอะไรนักเรียนทราบไหมคะเรียกเป็นคนนะคะอ่าแต่พระสงฆ์เรียกเป็นรูปนะคะดังนั้นถ้าพูดว่าพระสงฆ์รูปรูปนี้มรณภาพนะคะก็คือเสียชีวิตหรือว่าตายนั่นเองนะคะลิขิตแปลว่าจดหมายนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะคะอีกหนึ่งคำที่คุ้นเคยคือคำว่ากุฏินะคะก็คือเรือนพักหรือว่าที่พักที่ของพระสงฆ์นะคะซึ่งอยู่ในวัดนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็เพลนะคะเพลก็จะเป็นอาหารนะคะแต่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารประมาณกลางวันนั่นเองนะคะช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะที่ว่าพระสงฆ์จะฉันภัตตาหารเพลอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าครองผ้านะคะก่อนที่พระพระสงฆ์จะออกมาทำวัดหรือว่าบิณฑบาตหรือว่าออกมาทำกิจกิจต่างๆนะคะก็จะจะต้องครองผ้าแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะที่ชาวบ้านนะคะมักจะนำมาถวายนะคะก็คืออะไรคะปัจจัยนั่นเองนะคะก็คือที่เป็นตัวเงินนะคะปัจจัยก็คือเงินแต่ว่าถ้าเกิดพระสงฆ์ป่วยใช้ว่าอะไรคะใช้คำว่าอาพาธนะคะไม่ใช่ประชวรนะคะประชวรใช้กับคำราชาศัพท์ที่เป็นระดับกษัตริย์นะคะเป็นราชวงศ์เป็นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนคำว่าอาพาธเนี่ยก็จะแปลว่าป่วยนะคะใช้กับพระสงฆ์นั่นเองค่ะมีคำไหนอีกที่นักเรียนคุ้นเคยหรือว่าได้ใช้บ่อยๆนะคะ ทำวัดถูกต้องไหมคะอ่าที่นักเรียนอาจจะได้พูดบ่อยๆนะคะ ก็คืออ่าทำวัดหรือว่านักเรียนเจอในแบบฝึกหัดในหนังสืออะไรเหล่านี้นะคะทำวัดก็คือเป็นการสวดมนต์ประจำวันที่พระสงฆ์จะต้องทำอยู่แล้วนะคะ จำดีๆว่าทำวัดต้องใช้วัดต่อเต่ารอเรือนะคะ คำศัพท์ต่อไปค่ะก็คือคำว่าประเคนนะคะ ประเคนแตกต่างจากถวายอย่างไรนะคะ ประเคนคือการส่งถึงมือของพระสงฆ์นะคะ ก็เช่นประเคนสังฆทานอย่างนี้นะคะส่งไปให้ถึงมือนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ชาวบ้านถวายนะคะ ก็คือมอบที่ดินนะคะ ที่ดินส่วนหนึ่งให้แก่วัด เราก็จะเรียกว่าถวายนะคะ เป็นการมอบให้นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งคำที่คุ้นเคยคำว่านิมนต์ค่ะ เช่นนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญมาทำบุญนะคะที่บ้านนะคะในช่วงขึ้นวันขึ้นปีใหม่ หรือว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นิมนต์พระสงฆ์มานะคะ ในการ สวดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านนะคะ ก็จะใช้คำว่านิมนต์พระสงฆ์นะคะ ก็แปลว่าเชิญนั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่าอาราธนา ก็คือ ขอหรือว่าขอร้องนะคะ เราจะมักจะใช้กับคำว่าอะไรคะ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นมัสการ อาอาจจะเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ไปไปที่วัดนะคะ นมัสการพระคุณเจ้านะคะ ก็คือไหว้นั่นเองนะคะ ใช้แทนคำว่าไหว้นะคะ แล้วก็ ดิฉันผมนะคะ ก็คือผู้ที่ผู้พูดนะคะ เวลาพูดกับ พระสงฆ์นะคะ ก็สามารถแทนตัวเองว่าดิฉันผมได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด พระสงฆ์รูปนั้นนะคะ บวชอยู่ที่วัดนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มามา มาที่วัดมาหานะคะ พระสงฆ์รูปนั้นก็จะต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่ว่าโยมพ่อหรือโยมแม่นะคะอ่าก็ถ้าโยมพ่อคือเป็นพ่อของพระนะคะ ถ้าโยมแม่ก็คือเป็นแม่ของพระรูปนั้นนั่นเองนะคะ เวลาพระสงฆ์พูดคุยนะคะ พระสงฆ์ก็มักจะแทนตัวเองว่าอาตมานะคะอ่านักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับประโยคนี้มากเลย อาตมาลาก่อนนะโยมนะคะ ก็คือหมายความว่าอะไรคะ อาตมาก็คือแทนตัวพระสงฆ์นะคะ ก็ประมาณว่าเดี๋ยวพระสงฆ์เนี่ย ไปก่อนนะโยม โยมก็คือผู้ฟังอยู่นะคะอ่าที่อ่าพระสงฆ์ก็จะใช้ใช้แทนผู้ที่กำลัง ฟังหรือว่าเป็นคู่สนทนานั่นเองนะคะ อ่า สีกานะคะ สีกาก็คือผู้หญิงนะคะ แทน แทนผู้หญิงนะคะ สังขารแปลว่าร่างกายค่ะ แล้วก็ ฉันเพลนะคะ ฉันเพลก็คือกินอาหารกลางวันเหมือนที่คุณครู พูดไปแล้วนะคะ อ่า จบแล้วสำหรับคำศัพท์นะคะ เบื้องต้นที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ ซึ่งก็มีหลักๆอยู่ก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนอ่านหรือว่าฝึก ทำแบบฝึกหัดนะคะ บ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะจะจำได้นะคะ ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะ นักเรียนทำได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปทำกิจกรรมรู้รอบชอบคิดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ พระสงฆ์คนนั้นโกนผมเสร็จก็ไปอาบน้ำนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าให้นักเรียนช่วยกันเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้อะค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคำทั่วไปนะคะ ก็ให้นักเรียนช่วยกันเปลี่ยนเป็นคำที่ใช้กับพระสงฆ์ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ สังเกตว่ามีอยู่สามตำแหน่งที่คุณครูขีดเส้นใต้มานะคะ เริ่มจากคำว่าคนค่ะ พระสงฆ์เราเรียกเป็นอะไรคะ ลักษณะนามเป็นรูปถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องแก้ที่ตำแหน่งที่หนึ่งว่าพระสงฆ์รูปนั้นโกนผม จำได้ไหมคะคำว่าโกนผมที่ใช้กับพระสงฆ์เราต้องใช้คำว่าอะไรคะ ปลงผมนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นพระสงฆ์รูปนั้นปลงผมเสร็จก็ไป อาบ อาบคืออะไรเอ่ย อาบคือคำว่าสงนะคะ สอเสือรองเรืององูนะคะ สงน้ำนะคะ ดังนั้นจึงได้ว่า พระสงฆ์รูปนั้นปลงผมเสร็จก็ไปสรงน้ำนั่นเองนะคะอ่าเรียบร้อยไปแล้วสำหรับข้อที่หนึ่งค่ะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ โอ้ มีประมาณห้าตำแหน่งเลยค่ะ แต่ตำแหน่งแรกนักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือคำว่าคนนั่นเอง ก็เปลี่ยนเป็นรูปนะคะ ไม่สบาย ใช้ประชวรหรืออาพาธ อ่า ลองคิดสิคะ เราใช้ประชวรหรืออาพาธนะ เมื่อสักครู่คุณครูได้พูดถึงคำนี้ไปแล้วว่าป่วยหรือไม่สบายสำหรับพระสงฆ์เราต้องใช้คำว่าอาพาธนะคะ ถ้าสำหรับพระมหากษัตริย์เราจึงจะใช้คำว่าประชวรนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าพระสงฆ์หรือว่าหรือว่าพระรูปนั้น อาพาธนะคะ ท่านต้องกินก็คือคำว่าฉันนะคะ ฉันยาแล้ว จำวัดหรือทำวัดคะ ถูกต้องค่ะ ต้องใช้คำว่าจำวัดนะคะ ทำวัดแปลว่าสวดมนต์ค่ะ จำวัดแปลว่านอนนะคะ ที่ห้องพักก็คือเรียกว่ากุฏินั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงได้ว่า พระรูปนั้นอาพาธ ท่านต้องฉันยาแล้วจำวัดที่กุฏิก่อนนะคะ นี่ก็คือรูปประโยคที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เศรษฐีนำเงินสิบล้านไปมอบให้เจ้าอาวาสเพื่อบูรณะวัดนะคะ เศรษฐีนำเงินสิบล้านนะคะ มีอยู่สองตำแหน่งค่ะที่นักเรียนจะต้องแก้ไขคือคำว่าเงินกับคำว่ามอบนะคะ เงินคำนี้พูดตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะคะ ก็แปลว่าอะไรคะ ใช้คำศัพท์คำว่าปัจจัยค่ะ ดังนั้นจึงได้ว่าเศรษฐีนำปัจจัยสิบล้านไปมอบก็คือใช้คำว่าถวายนั่นเองนะคะ ถวายให้เจ้าอาวาสเพื่อบูรณะวัดนะคะ นี่ก็เรียบร้อยสำหรับข้อที่สามค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของคำนะคะที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ ก็มีคำศัพท์ไม่ได้เยอะมากนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนฝึกอ่านหรือว่าทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็สามารถจดจำคำศัพท์เหล่านี้ได้ไม่ยากเลยละค่ะ แล้วพบกับเรื่องต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ